ออมเงินให้ลูกเดือนละ สองพันห้าร้อย ผ่านประกันชีวิตแบบ Unit Link ได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเราออมให้ลูกเพศหญิงอายุศูนย์ขวบนะคะ แล้วก็ออมเดือนละ สองพันห้าร้อย หรือว่าปีละ สามหมื่น นะ ถ้าเรามีการวางแผนที่จะตั้งใจออมต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีนะคะ เรามาดูว่าจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างค่ะ หนึ่งเลยเราจะได้ทุนประกันชีวิตเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสน บาทค่ะสองค่ะ เบี้ยที่เราออมไปนะคะ ส่วนแรกจะไปจ่ายค่าธรรมเนียมในส่วนของการประกันชีวิตค่ะ ส่วนที่สองก็จะนำมาลงทุนในกองทุนรวมให้นะคะ ซึ่งกองทุนรวมเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกอยู่สามระดับด้วยกันนะคะ ก็คือพอร์ตความเสี่ยงต่ำกลางสูง ซึ่งเราก็สามารถเลือกให้ตรงกับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ค่ะในส่วนของมูลค่ากองทุนรวมนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ มูลค่ากองทุนรวมนะปีที่ ยี่สิบ นะคะ จะมีมูลค่าอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท แต่ถ้าอัตราผลตอบแทนประมาณการอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ มูลค่ากองทุนรวมก็จะอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหกพัน กว่าบาทค่ะ และเงินที่เราสะสมไปตลอด ยี่สิบ ปีนะคะ เป็นเงินต้นอยู่ที่ หกแสน บาทค่ะซึ่งมูลค่ากองทุนรวมตรงนี้นะคะ เราก็สามารถถอดออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะ ตามที่เราต้องการค่ะ ซึ่งการออมผ่านรูปแบบนี้นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยได้ในเรื่องของความคุ้มครองประกันชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมด้วย และยังมีมืออาชีพในการบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนให้เราด้วยค่ะ หากใครสนใจหรือว่าอยากปรึกษาการออมให้ลูกผ่านในรูปแบบของประกันชีวิตแบบ Unit Link นะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ